เช้านี้เราเดี๋ยวเช้านี้เราจะ ทอดไข่เจียวในหม้อทอดกัน ใส่น้ำมันนิดนึง จากตอนนั้นเราทำไข่ดาวไปแล้วใช่ไหมมันได้ผลอร่อยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเจียวไข่ แล้วก็จะเคาะไข่ตีไข่ก่อนให้เรียบร้อย เราจะใช้สองฟองเลยดูว่า <coughs> ถ้วยฟอยล์เราอาจจะดูเล็กไปหน่อยนะคะแต่เราซื้อมาแล้วเนาะเราก็ต้องใช้มัน เดี๋ยวก็จะตีไข่ ตีให้ฟูเลยนะจ๊ะ ไข่เจียวอย่างเดียวเลยไม่ได้มีพงมีผักอะไร อ่าได้แล้วเราก็จะใส่เกลือ นิดนึง เพิ่มความ มีรสชาติ เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เกลือแค่ นิดเดียวเนี่ย ให้มันมีเค็มนิดนึง ไม่ได้ใส่น้ำปลาเนาะ แล้วก็ตีต่อ ให้เกลือละลาย แล้วก็ เขาบอกว่าใส่น้ำนิดนึงไข่จะฟูใช่ไหม อ่าเราก็จะใส่น้ำดื่มลงไปนิดนึง อ่าใส่น้ำดื่มแล้วเราก็จัด อ่าแล้วก็ เทลงไปในถาดฟอยล์น้ำมันเรา ไข่เจียวล้วนๆไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อทอดของเรา คือหม้อเราก็เป็นรุ่นเก่ามันก็จะไซส์เล็กมันก็จะพอดีกว่าที่เราจะเอาไซส์ใหญ่ ก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะเอาเขาไปเข้า ตู้ของเรา เราก็จะใช้ไฟ ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเราจะเอาที่ห้านาทีก่อน เอ๊ะมันหมุนไปหกก็เดี๋ยวมาดูตอนที่มันติ้งแล้วกันนะ <laughs> เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดนิดนึงปลั๊กเสียบไม่แน่นไฟไม่ติดเราก็เลยเพิ่งเริ่มหมุนใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มสตาร์ทแล้วเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง อยากจะบอกว่ากลิ่นหอมมากเดี๋ยวขอแอบดูหน่อย นี่ไข่เจียวฟูมาก ใกล้เวลาแล้ว ตอนนี้เครื่องดับแล้วนะคะเดี๋ยวเราออกมาดู นี่ไข่สวยมากเธอ ไข่เจียวสวยมากๆเดี๋ยวเราจะเอาออกจากฟอยล์นะ คีบคีบเขาออกมาก่อน ดูให้ดูแบบโอ้โหฟูดีดีงามตามท้องเรื่องอะข้าวก็เถอะไปนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา ไข่เจียว ก็จะดูมันเหมือนกับตรงนั้นยังไม่ ไม่สุกใช่ไหม ฟอยล์มันก็ร้อนอยู่นะ อ๋อข้างในมันยังมีตรงนึงยังไม่สุกเธอเห็นป่ะ มันยังมีเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตรงนี้ยังไม่สุกยังมีแฉะๆเดี๋ยวเข้าอีกทีหนึ่ง โอเค นี่เราเอาไปทำมาใหม่อีกรอบ ก็จะเห็นว่า ไอ้ตรงนี้มัน สุกขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามันออกมา จากถ้วยฟอยล์ เราก็จะได้ไข่เจียว ร้อนๆจากหม้อทอดไร้น้ำมันแต่เมื่อกี้เราก็ใส่น้ำมันไปหน่อย นี่ เราก็จะได้ไข่เจียว ร้อนๆร้อนๆไข่เจียวของเราก็ไม่มีอะไรมากใส่แค่เกลือนิดหน่อยพอ เสร็จเรียบร้อยวันนี้ เสร็จแล้วค่ะข้าวไข่เจียวหม้อทอดไร้น้ำมันถ้าใครอยากลองทำก็ไปกดสั่งฟอยล์นี้ได้เลยนะที่ตะกร้าเลยจ้า